สัมปทานคาถา Uṭṭhātā kammadeyyesu ผู้ขยันในการงานอันเกื้อกูลแก่การตั้งตัว Appamattto เป็นผู้ไม่เลินเล่อ Vidhānavā เป็นผู้เข้าใจจัดการงาน Samaṃ kappeti jīvitaṃ ย่อมประหยัดการเลี้ยงชีพอย่างพอดี Sampadaṃ anurakkkhati รู้จักรักษาทรัพย์ที่สะสมไว้ได้แล้ว Saddho sīlena sampanno เป็นผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีล Vadaññū รู้จักกระบวนคำพูด Vītamaccharō เป็นผู้ไม่ตระหนี่ Niccaṃ maggaṃ visodheti sotthānaṃ samparāyikaṃ ย่อมจัดแจงหนทางให้เป็นความสวัสดีที่จะไปเบื้องหน้าเป็นนิจ Iccete aṭṭhadhammā ca saddhassa garamesinō ก็แลทั้งแปดประการดังนี้นี้ เป็นธรรมะของผู้มีศรัทธาเป็นผู้ครองเรือน Akkhātā saccanaāmena ubhayattha sukhāvahā อันพระพุทธเจ้าผู้มีชื่อว่าเป็นผู้จริงตรัสบอกแล้ว ว่าเป็นคุณอำนวยความสุขในภพทั้งสอง Diṭṭhadhammahitatthāya samparāya sukhāya ca evametaṃ gahaṭṭhānaṃ cāgo puttaṃ pavattatīti. การบริจาคอันเป็นบุญของผู้ครองเรือน ก็ย่อมเจริญทั่วถึง เพื่อประโยชน์เกื้อในปัจจุบัน และเพื่อความสุขในเบื้องหน้าด้วยประการดังนี้แล